นี่เสียงเพลงของที่ไหนวะ น้องไวเฟิร์น ไวเฟิร์นแม่งฮาว
ไอ้เหี้ยน้อย
อันนี้
ไปเฟิร์ส
<laughs>
อินดี้มากๆน้องไปเฟิร์ส
เออ แม่งดีดหายเฉย
ไปเฟิร์ส FC ไปเฟิร์ส FC
ไอ้กีดเหรอเนี่ยไอ้กีดมาด้วยเหรอ
มา
ไม่เห็นเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยน้อง
ยางเข้าตู้ยังไม่ออกเลย เข้าตู้ยังไม่ออกเลย
อะไรนะคะ ก็เป็นมุกวันกูสานึกว่า
หนักสัตว์ต้นคนนี้
อยากนอนอยู่บนมือจังเลย ถึงกับเอาตัวครั้งแรก
พูดถึงกับยอมแสดงความ
ไอ้เหี้ย
ยอมเปลืองตัวเลยนะเนี่ย
บอกเพลงอะไรนะ
ไม่ปากมันหลุดไง
แล้วเพลงอะไรเนี่ย
มันก็หาเพลง แม่ชีมาแท้จังเลย
ดูน้องใบเฟิร์นว่ะ คีย์บอร์ดลบ
กลายเป็นคอนเสิร์ตไปแล้ว เอาด่าไปแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยโฟน
พร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ขอความรบกวนจากทุกคณะนะครับ ลดใช้เสียงสักครู่ครับเพื่อที่จะ
น้องใบเฟิร์นดูออกว่าเป็นผู้หญิงดูออกปะ
ให้การแสดงนะครับ
ไปเฟื่อยแม่งหา
ดูออกอยู่นะ
บริเวณอาคารเฉลิมพระเกียรติได้ใช้เสียงนะครับ
หรือไม่ก็เป็นผู้ชายเหี่ยวๆคนหนึ่ง ผู้ชายผอมๆ
และตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับขอ
เออว่ะก็ดูออกไปเหมือนไอชิน
เออเหมือนไอ้
เสียง ปรบมือดังๆครับให้กับการแสดงของ
ไอ้เหี้ยปลักแม่งมีปัญหาทุกทีเลย
กรุ๊ป2คณะวิทยาศาสตร์ และกลุ่มนักเต้นฮิปฮอปขอเสียงปรบมือ
เฮ้ย ไฟดับ
เลยไปเลย
ด้วยครับ
ตัวไปต่อ
สายไม่ติดเหรอ
ปลักแม่งกาก
เอองั้นก็ยังไงดีล่ะงั้นก็จะออก
เฮียแม่งปอดมีแค่นี้
หมดแล้วพอแล้วเปลี่ยน
อีเปามาอยู่ใกล้ๆกูมาจะได้รวมกัน
จีเวมึงไม่
เออไม่ช่วยเลยยังเสือกมาทวง
กรีด
ว่า
เพราะว่าน้องมันก็หา
นิดนึงช่วยกันทำมาหากิน
น้องมันก็หา
ก็ฮาแต่มันมีจังหวะรออยู่นะ
บ้างอ่ะ มีเสียงก็ช่วยกันบ้างนะได้ไหมจ๊ะ
นี่ลำโพงเสียปะเนี่ย
มึงเด้ง มึงยกมือเลย ไม่ปอด
ด่าเฉยไม่ต้องทำเหี้ยอะไร
ไปหาไม่คืนแน่นอนอ่ะ
จบ
อ๋อ อันนี้เพลงของเราหรือเพลงของเขาอะ
เพลงของเขาดูอ่ะดู
เอออยากดูเฮ้ยโคตรกินหมดเลย อยากไปดูนะตามเลย แม่ได้
น่าจะเป็น
ก็เธอรู้ ชิบหาย
อะไรอ่ะ
ไม่ได้กองแซวบ้าน ช่วยกันหน่อยสิ
เหนื่อยจะผ่าน
ข้างหลังแม่งไม่ได้ทำอะไร
โอ้ยอยากเต้นว่ะ เฮ้ยแม่งชวนมาเต้นอีกร้านดีกว่าว่ะแม่ง
ว่าอีโอปออยู่แถวนั้นอะ
แค่นี้ถูก
ฮัลโหลฮัลโหลขอเสียงให้กองแซวเราหน่อยนะครับ สีส้มทำไม เป้าเปี้ยๆอย่างเงี้ยครับ เออ บะบะโอบะบะโอบะ
ทำไมต้อง
ขอคนแปลภาษาหน่อยครับกัปตันหัวแดงครับขอแปลภาษาหน่อยครับ ผมอยากรู้ว่ากางเกงสีส้มมันพูดอะไรครับเมื่อกี้เขาพูดว่าบะบะโอบะบะบะโอบะบะโบโบโบ อ๋อเขาบอกว่า ข้าวเหนียวอร่อยต้องใส่ข้าวหลาม ข้าวหลามอร่อยต้องใส่ในกางเกงสีส้ม เชิญครับเชิญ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 กลับครับเชิญกลับครับผมไม่รับมุกด้วยครับอ้าวขอบคุณกองแซวอีกทีครับขอ